สวัสดีครับ มาเจอกันที่ part 2นะครับ เราก็จะมารีวิวด่านใหม่กันครับ ด่านจิ๊กซอว์เฮล2นะครับ จะมาบอกวิธีการเล่นให้ผ่านด่านนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ผ่านกันนะครับ นะเราเริ่มกันเลยนะครับ โอ้ อันดับแรกครับ วิ่งมาครับ ไปเลยครับ ไปช่องแรกเลยนะครับ ตรงนี้ครับ จะมาสอนนะครับ นะครับ ตรงนี้ครับ ดูเลยครับ ดูจังหวะการมาของจิ๊กซอว์สีส้มนะครับ เพื่อจะลงให้ถูกจังหวะ วิ่งไปวิ่งมานะครับ เพื่อจะเลยจำไปตรงนี้ แล้วก็ไปจำมานี่ครับ แล้วก็มานี่นะครับ นี่ครับ <coughs> ตรงนี้ก็จะยากพอสมควรนะครับ อย่ากดแซดเวลาลงถึงพื้นนะครับ กดแซดได้เลยครับ เหมือนด่าน อะไรว่า แบบตอนลงมานะครับ ให้กดแซดได้เลย เหมือนด่านพีเตอร์แพนครับ ที่คล้ายกันมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ หน้าอย่างนี้นะครับ ลงมาครับ ปึ๊บ ตรงนี้ครับ คนส่วนใหญ่ไม่ผ่านครับ ตรงนี้ ตรงนี้ข้ามตรงนี้ ตรงนี้ เราจำผ่านเลยครับ ใช่เหรอ อ้าวจบครับ นี่ครับ จะเป็นบรรยากาศข้างล่างนะครับ
นี่ได้หมึกมาแล้ว
ขอโทษนะครับมีเสียงรบกวนครับ น้องสตรีมน้องบอส เวลาที่ดีที่สุดนะครับ ก็ประมาณ1นาที40วินะครับ เวลาที่ดีนะครับ ประมาณ1นาที40วิ อย่าให้เกิน2นาทีครับ ถ้าเล่นให้แบบเป็นเซียนๆนะครับ ไม่เกิน2นาที ตรงนี้นะครับ ให้กระโดดตรงนี้ครับ นี่ครับมันจะมาตรงนี้เลย สุดท้าย มาตรงนี้ครับที่เดิม กะจังหวะว่าจะกระโดดตอนไหน ผมก็ฝึกเล่นไหมนะครับ ไม่ค่อยเก่ง แต่ก็เทคนิคอยู่นะครับ เพราะว่าเล่นบ่อยแล้ว ปึ๊บ ตรงนี้ไม่อยากให้ เสียเวลาการขึ้นครับโกแล้วครับ นี่ครับโลจัมครับ ข้ามไปครับแล้วก็ขึ้นมาอยู่บนนี้ ขึ้นมาครับแล้วก็โดด เนี่ยครับ ถ้ามีเกรดนะครับถ้าไม่มีเกรดก็อย่าทำนะครับ มีโอกาสพลาดสูง ต้องใช้แดดเดียวครับถ้าจะทำ ตก วิธีเกตเร็วๆนะครับก็ ใช้ไอเทมเสริมสักนิดหน่อย ไม่ก็ขยับเลยครับอ้าว ประมาณนี้นะใช่ไหมครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ลงปุ๊บกดเกตปั๊บมันก็จะเริ่มมาเกตอะไร เลยครับ ขอบคุณมากครับเจอกัน part 3นะครับ